คุณหญิงคันธรสรังษี แสงมณี เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ กับหม่อมแดง รพีพัฒน์ ณ อยุธยา มีพระพี่น้องต่างมารดา สิบเอ็ด องค์ หม่อมเจ้าคันธรสรังษี รพีพัฒน์ เสกสมรสกับหม่อมเจ้าทรงวุฒิชัย วุฒิชัย สิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวง สิงหวิกรมเกรียงไกร กับหม่อมเจ้าพร้อมเพราพรรณ วุฒิชัย มีธิดาสองคนได้แก่ หม่อมราชวงศ์ วุฒิรสรังษี วุฒิชัย หม่อมราชวงศ์อัจฉรีเพราพรรณ วรรณพฤกษ์ ต่อมาทรงกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อสมรสใหม่กับอุทัย แสงมณี หลวงชำนาญนิติเกษตร อดีตรัฐมนตรี แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน คุณหญิงคันธรสรังษี แสงมณี สิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิริชันษา หกสิบเจ็ด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สี่ จตุตถจุลจอมเกล้า